สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมกันนะคะทุกคน โดยจะเล่นเกมตามที่สุ่มนะคะ อยากเล่นเกมอันนี้ค่ะ
โอเค
จะไปอย่างนั้นจะเป็นยังไงกันนั้นไปดูกันเลยวู้ฮู้
โอ้โห เลขสองตัวเนี่ย
พอเข้ามาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะแกนี่ โอ้มีเพื่อนด้วย เพื่อนเต็มเลย โอ้เราก็ตายอยู่แล้วนะคะทุกคน โอ้ my god เอาใหม่เลยนะคะ เราไปเล่นใหม่กันเลยครับ ไปเอาไปช่วยเพื่อนกันเลย ก่อนที่จะระงับเพื่อน
จะโดน จะโดน
จะลงไปแล้วนะทุกคน ไม่สามารถใช้ได้
I see you.
โอ้เพื่อนเราโดนไปหลายทีแล้ว
ดูนะดูตานะดู แหลกเลยเนี่ย
เกมนี้ก็สนุกอยู่นะคะ แต่ว่ามันมีวิดีโอสั้นๆเกินค่ะ แล้วก็ไปเล่นเกมต่อไปกันเลยนะคะคือ The Squid Game A E I O U นะคะ ใครอยากเล่นด้วยก็จะไปให้ดูชื่อเขานะคะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่นาทำไมไม่ใส่ชุดฮะ
มันใส่ไม่ได้
โอ้ยขึ้นก็บนอีกแล้ว
แต่มันก็เขาให้ใส่ชุดเองแหละ เราถามมากนะ เข้าใจไหม
ใจ โอ้ย
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
เดี๋ยว
อย่าสงสัย ว่าเพื่อนทำอะไรเพื่อนตายครับ แค่ชีวิตนะคะเราห้ามโดนอันนี้ค่ะ โดนแปลว่าตาย
ขึ้นสูงๆเลยแล้ว
โดนนะก็ตายแล้วก็แหละ จะว่าไง เพื่อนตายกันหมดเลยนะ โอ้ my god น่ารักทำไมตะมิวมากเลยค่ะเวลาเอากล้องซูมมันจะตัวใหญ่เวลาเอากล้องมันเล็ก ทำไมตะมิวน่ารัก ถ้าเราแบบเป็นเด็กๆนะคะมันจะไม่ นี่จะมีเกมห้องเล็กๆอะห้องเราห้องเล็กๆแล้วเราซูมมา ก็ตัวใหญ่เลยนะคะ ผู้คุม ตัวใหญ่กว่าฉันอีกอะ แต่ดูตัวละตัว มา
ไปเรียก A E I O U มา
No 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 อันนี้มัน อะไรเนี่ย
ชื่อด้านนี้ตัว
ผู้คุมเอ้า ทำไมผู้คุมยืนอย่างนี้ฮะ ทำไมผู้คุมฉันเป็นอย่างนี้
ตกเหรอ จับตัวก่อน จับ
ทุกคนทำไมเราตกมา น้องใหม่ไม่เอานะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายใหม่นะคะเราขอลบเกมเราวิดีโอนี้